สวัสดีครับพี่น้องพบพอกันนี่แหละเนาะกับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ คลิปนี้ ทุกคนเอ้ย พามาเก็บ มุตตบาทนะครับเนาะ นี่นะครับ <laughs> ผมใส่กล่องหอยข้อเนาะทุกคนเนาะอาจจะบ่เห็นปานใดนี่ครับ หน่วยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกิโลหลายร้อยได้ครับทุกคนเอ้ย เก็บอยู่ในเกาะนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นเบิ่งแถวนี้ก็จะมีแต่เกาะครับข้างหน้าก็จะเป็นทะเลหมดเด้ทุกคน นี่แหละครับ นี่คือหน่วยที่มันสุกแล้วนะครับหน่วยฐานหน่วยผสมมันจะเป็นสีแดงๆเด้ ถ้ามันสุกแล้วก็คือ จะเป็นออกสีส้มๆเนาะ นี่ โอ้ สุกเสย โอ้ย เฮียครับเฮีย เก็บขึ้นเขาครับ แต่ยางลงมาเก็บบ่ได้หรอกครับเดี๋ยวหัวสักเนาะ ยางเก็บขึ้นเนาะ โอ้ ทุกคนก็เห็นแต่มุมแบบนี้นะครับเด้อเพราะว่า ผมบ่มีมือดีถือกล่องเนาะ ใส่วิธีหอยข้อ บัวเห็นบ่ครับแนวเก็บเนาะ น่าจะเห็นเนาะ นี่นะครับเพิ่นพากันมาเก็บแบบเก็บหน่วยแบบนี้นะครับแล้วพอคือกระบาดพวกสีนะครับนี่สีม่วงๆพวกนี้เนาะ มาเก็บแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีพวกบลูเบอร์รี่ครับ ที่อยู่ทาง ไทยเฮาเพิ่นเฮ็ดวีซ่ามาเก็บนะครับนะ อันนี้คือมาเก็บครั้งแรกของปีเลยนะครับเนี่ย พอดีจะมาตกป่าแล้วครับเนาะก็เลยแวะขึ้นมาเกาะเบิ่งก่อน พอดีพอดีเลยเนาะบัดนี้เนี่ย พอได้เก็บอยู่ครับ โอ้นกกระไร โอ้ทุกคนนกจอม ปีนวนมันอาจจะไข่อยู่แถวนั้นแหละครับ นกทะเลเนาะ ชุดก็ใส่ชุดบริเตรียมพร้อมนะครับใส่ชุด กันฝนมา <laughs> ลงหนามเนาะ เลยใส่ชุดกันฝนมานะครับเนาะมันยางเขาบ่เนี่ยห่อนได้ครับ เฮ้ย สุกหลายอยู่ครับ ทางนี้บ่แม่นดงมันปานใดเด้มันจะมีอยู่ครับอีกทางหนึ่งเนาะ ดงมัน พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นเอิ้นว่ามุตตบาทเด้ครับอยู่ทางนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นอิหยัง มันก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ มื้อเอิ้นตามเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะเพิ่นเอิ้นมุตตบาทโอ้อันนี้ใหญ่ใหญ่ครับ บางอย่างใหญ่เนาะ เพิ่นบอกให้มากางเต็นท์อยู่ครับกางเต็นท์นอนเก็บนี่แหละ <laughs> โอ้ มันก็สิไหลมา ทางเป็นทางเลยครับเนาะคือทางหนามเนาะ แต่ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะเป็นหล่องๆครับ โอ้เหลือบหมอแล้วได้ครับ ใส่เสือมาตั้ง3ตัวมาเนี่ย เริ่มสิฮอดแล้ว ทางไหนเนาะบัดนี้ มื้อนี้ฟ้า ครึมๆครับ คือฝนจะตก แต่ก็บ่ตกเนาะแล้วก็ลม อากาศแปรปรวนครับเมื่อวานยังแดดอยู่เลยครับ มันจะมักแดดยามกลางคืนเนาะครับเนาะ ยามกลางคืนนี่โอ้ ดวงอาทิตย์นี่ บ่ตกเลยครับแจ้งแต่ยามเว้นจังซี่นี่ ยามเว้นนี่บ่ครับยามเว้นนี่ เป็นอากาศจังซี่แหละครับฝนจะตกเลย อ๋อทางนี้มันเก็บยังเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้ทุกคนก็จะได้ยินเสียงเซาในจักหน่อยเด้อ <laughs> เพราะว่าย่างขึ้นเขานะครับย่างขึ้นภูขึ้นมาเหนื่อยเนาะ โอ้ หมดแล้วครับเดี๋ยวย่างไปทางหน้าต่อ นกหลายครับวันนี้ โอ้เคยกระบาดหลายแห้งเลยครับเพิ่นมาใส่วิธีแบบตักเอาเนาะ โอ้ โมโหชูชีพบ้างบ่นะครับนะเอาชูชีพขึ้นมานํกับบ่ได้เอาออก แบกน้ำหนักครับแบกน้ำหนักหลายต่อ โอ้ยางหาเดี๋ยวตัดผ่าด้วยครับไปพอกันอีกบ่อเนาะ นี่นะครับทุกคน ยางเก็บ <laughs> อันนี้ได้ว่าเครื่องลิตร นี่นะครับมุตตบาทเนาะ บ่ได้ตั้งใจจะมาเก็บได้ครับเนี่ย เขาจะมา พูนตกปลาครับ พอดีเลยมาลง เขาปล่อยเกาะครับปล่อยเกาะ ให้มาหาเล่นๆเนาะ มันยังไม่ได้สุกดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ พามาเก็บมุตตบาทเนาะ อาจจะได้เห็นคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปเก็บอีกแล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ อันนี้ยังหน่อยอยู่ครับ พบกันใหม่นะครับ กับช่องอีสานเรื่อยเปื่อย ตอนนี้ก็คือ ชีวิตที่ อยู่ใน นอร์เวย์นะครับนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับเดี๋ยว ถ้าได้ไปตกปลาเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ